สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันนะคะ ก็จะพาทุกคนมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา ซึ่งตั้งอยู่ที่สถาบันทักษิณคดีศึกษา ตำบลเบาะยอ อำเภอเมือง จังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นอาคารนวมภูมินทร์ซึ่งภายในอาคารนี้ก็มีห้องต่างๆ มากมาย ไว้ให้ผู้ที่สนใจศึกษาเข้ามาชมและเยี่ยมชมกันค่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นการแนะนำห้องต่างๆ ต่อไปนี้ค่ะ เชิญค่ะ
ก็เป็นห้องลูกปัดและเครื่องประดับนะคะ ซึ่งภายในห้องนี้จะสะท้อนให้เห็นถึงการติดต่อทางวัฒนธรรมตะวันออกและตะวันตกตั้งแต่สมัยโบราณค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นวัตถุในการทำลูกปัดนะคะ 1 ค่ะ เปลือกหอย 2 อำพันค่ะ 3 หินหรือแร่ประกอบหินค่ะ 4 แก้ว 5 ดินเผา 6 โลหะหลอม เช่นทองตะกั่วเหล็กค่ะ กรรมวิธีในการทำลูกปัดค่ะ ค่ะ ด้านหลังของดิฉันนะคะ ก็เป็นเครื่องประดับที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ที่คนโบราณใช้กันค่ะ
แรงลูกมากเลย
ค่ะต่อไปก็จะเป็นห้องมีดและห้องสัตราวุธค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องมือการจัดแสดงอาวุธและเครื่องมือต่างๆ ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ
อันนี้ประกันนะ
ค่ะนี่คือพระขันนะคะ ที่โนราทำพิธีใช้พระขันตัดเสนค่ะ
นี่อะไร สียา อันนี้กูนั่นนะ
ค่ะนี่คือภาพจำลองของกริชค่ะ ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทำกริชนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
อย่าเกรงค่ะอย่าเกรง
1. การเลือกสรรเหล็กและโลหะผสมค่ะ 2.
การผสมโลหะนะคะ 3. การทำโลหะมาตีเชือกค่ะ 4. การขึ้นรูปค่ะ 5. การตกแต่งใบกริด แล้วก็ 6. การตีจิ้งจกค่ะ สุดท้ายใบกริดสำเร็จรูปเป็นแบบนี้นะคะ
ส่วนประกอบลูก ส่วนต่างๆ
ค่ะ ต่อไปก็เป็นส่วนประกอบ่ต่างๆของกริดนะคะ
ตางๆ
นี่ก็คือตากริดค่ะ มีปลอกกริด ฝักกริด หัวกริด โลหะที่ใช้ผสมทำตากริดนะคะ ไม้ที่ใช้ทำฝักกริดค่ะ
ห้องการแสดง เกี่ยวกับเครื่องมือการจับสัตว์ก็จะเป็นการจัด แสดงเกี่ยวกับเครื่องอุปกรณ์ การจับสัตว์ชนิดต่างๆค่ะ โค้งบ่านะคะโค้งบ่าเป็นโค้งที่มีลักษณะแบนสานด้วยไม้ไผ่พุงหรือหวาย ติดตัวในขณะที่ไปหาสัตว์น้ำค่ะนางหรือชนางนะคะใช้ช้อนปลาหรือกุ้งน้ำจืดในบริเวณที่น้ำไม่ลึกนัก แล้วก็
เป็นที่
ส่งค่ะใช้ทั่วปลาตามลำคลองหนองบึงที่น้ำไม่ลึกนักด้วยค่ะ
ค่ะห้องต่อไปนะคะก็จะเป็นห้องกระต่ายขูดมะพร้าวนะคะ ซึ่งห้องนี้ก็จะประกอบไปด้วยกระต่ายขูดมะพร้าวรูปทรงต่างๆนะคะ ซึ่งทำจากเหล็กไม้ และก็กระดูกช้างนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะด้านนี้นะคะก็จะเป็นหุ่นจำลองการวิธีการปอกมะพร้าวนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นวิธีการจำลอง
ชมห้องประวัติศาสตร์และชาติพันธุ์นะคะ ซึ่งจะแสดงข้อมูลทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของภาคใต้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือผู้คนในภาคใต้สมัยก่อนประวัติศาสตร์ค่ะ เป็นอาณาจักรอัมพลิงนครศรีธรรมราชนะคะ เป็นอาณาจักร12นักษัตริย์ค่ะ นี่เป็นส่วนของชาวชวามาลายูกับวัฒนธรรมของภาคใต้ค่ะ นี่ก็เป็นส่วนของจีนกับวัฒนธรรมของภาคใต้ค่ะ ค่ะนี่คือภาคใต้กับวัฒนธรรมยุโรปนะคะ มาเล่นมาเล่นเมามาเล่นเมา
ค่ะสำหรับทางนี้นะคะก็จะเป็นศูนย์อาหารและเครื่องดื่มนะคะ ไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
ขึ้นลง
ค่ะสำหรับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดบริการอาหารสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เชิญชมได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ผู้รับผิดชอบของสถาบันสารสนเทศนี้ก็คือมหาวิทยาลัยทักษิณและประเภทของสถาบันสารสนเทศคือประเภทสถานที่และประเภทสถาบันสารสนเทศค่ะส่วนลักษณะการดำเนินงานของสถาบันนี้ก็คือจะแบ่งเป็นห้องๆโดยในแต่ละห้องจะเก็บรวบรวมสถาบันที่เกี่ยวข้องกับภาคใต้ที่มีความสำคัญมากและจะมีการพัฒนาวัฒนธรรมเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้มีการศึกษาและค้นคว้าหาความรู้กันค่ะและบริการสารสนเทศที่มีให้ประชาชนได้แก่เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 074-591-661-8 และทางเว็บไซต์ได้แก่ www.tsu.ac.th/ists ค่ะส่วนประโยชน์ในการเรียนรู้ครั้งนี้คือเราได้ความรู้มากมายที่เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ได้รู้ว่าคนสมัยเมื่อก่อนมีความเป็นอยู่อย่างไรมีการพัฒนาการดำรงชีวิตอย่างไรจึงจะมาถึงคนรุ่นเรา เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งซึ่งต้องศึกษาและใช้ประโยชน์ในการใช้ชีวิตในประจำวันซึ่งบรรพบุรุษของเราก็สร้างมาเราจึงต้องใช้ให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะวันนี้กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ